ครับร้านอ.รุ่งเรืองสวัสดีครับ วันนี้จะผมจะมารีวิว สวิตช์กุญแจคริสตัล อันนี้ชุดใหญ่ครับของ ยากุโซ อันนี้คือเกรดรองจากของแท้นะเพราะยากุโซนี่เกรดของเขาดี เขาทำดีสวิตช์กุญแจ ในกล่องก็จะมี ล็อกเบาะ หนึ่งอัน มีสวิตช์กุญแจ มีครอบกุญแจแถมให้อันหนึ่ง แล้วก็มีลูกกุญแจแถมให้สองดอก ให้ฟังเสียง ของเขาจะดีครับตรงนี้ลูกปืนเขี้ยวข้างในจะ เหมือนแท้เลยครับตัวนี้ ตัว คิดตัน ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับทางเพจของรุ่งเรือง ครับ